สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มากับ DD กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ ตอนนั้นผมติดโควิดนะครับเลยมาอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ผมต้องมาหนีออกจากโรงพยาบาลบ้านนี้นะครับ จะทำให้ทุกคนตายนะครับดูสิครับ นี่หมอตาแดงเถือกเลย โอเค จะไปลุยกันเถอะนะครับ คนนี้เขาบอกว่ารีบออกไปจากที่นี่ นี่มันโรงพยาบาลเถื่อน โอเคนะครับ โอเค แล้วก็จะมา save ก่อนนะครับ ด่านแรกก็เหมือนเป็นประตูนะครับ ประตูเป็นบ่อลาวา โอเค บ่อลาวา จึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ผมเดินสามารถเดินข้ามได้เหรอ โอเคครับ ผ่านด่านหนึ่งแล้ว เราจะมา safety ก่อน save เอาไว้ จึ๊บ อุ้ย จุ๊บโห เหมือนเป็นเตียงนอนคนไข้อะครับ แบบนี้เป็นแบบออกทีมโรงพยาบาลหน่อย โอเค ง่ายๆ โอเคครับ แล้วก็มา checkpoint กันก่อน นี่ครับ นี่เข็มฉีดยา โอ้อยู่บนบ่อลาวา โอ้ย อ๋อ มันมีเข็มฉีดยาโผล่มาจากไม้ อ๋อ ห้ามโดนนะครับ โอเค เราต้องห้ามโดนไอ้สีเหลืองๆ ไอ้สีแดงนี่นะครับ โอ้ยิ่งยากกว่าเดิม จุ๊บ อุ้ย อุ้ย เสียว เหี่ยว อุ้ย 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 รอดเฉย โอ้ ต่อไปผมอยู่ อุ้ย เหมือนเป็นแบบน้ำไหลออกมานะครับ เอ้ย นี่มันหมอนี่นะ โอ้ย เอ้า ผมโดนน้ำมาตายเลย โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ หมอนี่ผมต้องออกจากที่นี่ให้ได้ โอเค คนนี้เขาบอกว่าต้องข้ามน้ำนะครับ ข้ามน้ำถึงจะออกไปได้ น้ำที่สงสัยเป็นน้ำพิษนะครับ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยเหมือนเป็นสายไฟนะครับ ถ้าโดนนี่ไฟจะช็อตแน่นอน โอ้โห เพื่อนตายต่อหน้าต่อตา เอ้ย โอ้ย กระโดดไม่ได้ มันติดสายยางอยู่บน โอเค ผมใช้ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ ลืม save ตรงนี้ครับ เอ้ย checkpoint checkpoint ได้อยู่ เอ้ย กระโดดไม่ได้ จุ๊บ โอเค ได้แล้ว เหรอ คนนี้เขาบอกว่า ไปประตูนี้ไหม ไม่ต้องไป โอ้ ไปไม่ได้ คนนี้เขาบอกว่าต้องข้ามเสานี้ไปถึงจะไป อ๋อ มันเป็นลิฟต์เลยครับ เป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์อีกชั้นหนึ่ง โอ้ย คนนี้เขาบอกว่าต้องรีบขึ้นไป โอเค เพื่อที่จะออกจากที่นี่ โอเค เราจะออกไปกันครับ เอ้ย มีเลเซอร์ด้วย โอ้ โอ้ย มีเลเซอร์ด้วย โอ้โห สอบผมเป็นจะเล่นสไลเดอร์อยู่แล้ว เราต้องดูดีๆนะครับต้องใช้จังหวะ ตรงที่โอ้ยโอ้ยมันติดอะไร ดาเลเซอร์นี่ฉันจะกิดแก มุมนี้ผมไม่เห็นเลเซอร์เลย จิ๊บโอเคได้อยู่ครับ เอ้ยด่านนี้โจ้ยเอ้ยรอด รอดครับ มีอะไรง่ายกว่านี้อีกไหม ไอ้ตกโอ้ยเผื่อตก ไม่นะผมตกอีกชั้นหนึ่ง โอ้ต้องมาขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่งครับ โอเคมุสีมาเหมือนล่องหนมาก จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ เอาผมมองไม่เห็นนะ โอเคมา checkpoint นะครับ โอเค อันนี้เป็นด่านใบมีดนะครับ ต้องหลบใบมีดหลบใบมีด โดนใบมีดทำไมไม่ตายอ่ะ เออตายโดนใบมีด โอ้ โอเคครับ อ่ะเอ้ยเหมือนผม จะต้องออกจากตรงนี้ให้ได้ เฮ้ยใบมีดมันเหมือนขยับเข้ามาใกล้ๆอ่ะ เฮ้ยมันขยับได้ด้วยใบมีดมันจะขยับครับ อ๋อ โอเค คนนี้เขาบอกว่าต้อง อย่าขึ้นไปบน เก้าอี้แชร์นะครับไอ้เก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ที่มันมีล้อน่ะ โอเคครับหยิบขึ้นไปแล้วก็ต้องผ่านด่านลาวาอยู่ข้างล่างนะครับ ห้ามโดนแล้วต้องเหยียบอันนี้ไว้โอ้ย โอ้โหเหยียบลงช่อง โอเค เริ่มใหม่ เหมือนนี้จะยากขึ้นแล้ว โอ้โห จุย โอเค เฮ้ยได้ โอเคครับผ่านได้แล้วด่านนี้ แล้วก็ checkpoint นะครับเพื่อที่จะ ป้องกัน เราไปกันเถอะ เฮ้ย เอื้อ เอื้อ โอ้ยผมโดนอะไรไม่รู้ครับ โอ้ยผมโดนแบบโดนอันนี้แบบ เขาใช่ เราห้ามโดน เอ้า เฮ้ยผมตายนี่นี่ไงอ่ะตาต่อหน้าต่อตาเลย อ๋อถ้าเข้าไปมันต้องรีบกระโดดครับ โอเคช่วยกระโดดออกได้แล้ว เอ้า ทำไมตายอ่ะ เอ้าทำไมตายนี่ถามงงมากเลย โอเคไม่ตาย โอเคครับผมไม่ตาย โอเคครับเอ้ย คนนี้เขาบอกว่าเอ้ยเหมือนให้ไปเหยียบเลขนะครับ เฮ้ยเหมือนผมอยู่ในแบบในห้องเด็กทารกครับตอนนี้ผมอยู่ในห้อง เด็กทารกนะครับโอเคครับผมอยู่ในห้องเด็กทารกนะ โอ้โห ผมต้อง ยืนบนเลข3เลข3มันอยู่ลูกก้นมากเลย โอเค โอเค เหยียบ ผ่านดี ต่อไปผมจะเหยียบเลข5นะครับ โอ้ยเฉย กระโดดหยิบ เราไปก็เลข2เหยียบไม่ถึงครับ ผมต้องออกจากโรงพยาบาลบ้านนี้ได้ไหม อ๋อข้างบนเขาเขียนว่า11ครับ30อ๋อมี10มี30ด่านผมอยู่ที่ด่าน11โอ้โห มันจะผ่านได้ไหมเนี่ย โอเคครับผมต้องตั้งใจเล่น เพื่อที่จะผ่านด่านที่30ให้ได้ ผมต้องออกจากโรงพยาบาลบ้าด้านนี้สักที โอ้ยยอดกระโดดผิด ชีวิตเปลี่ยน เริ่มยากแล้วด่านนี้ อุ้ยมันกระโดดไม่ได้ครับ กระโดดไม่ได้ โอเคโอ้ไม่ จิบจิบจิบอะไร ได้ละ ผมต้องผ่านไม่ให้ได้ผมขอร้องเถอะ เฮ้ยเจ้าเฮ้ย โอเคครับมาได้แล้ว เลข5เลข5เอ้ยผ่านเลข5ได้แล้ว จิบเราเข้ามาในตรง เลข4 2 2เข้าไปครับโอ้ย เฮ้ย ยุ่งทำไมเนี่ย โอ้ผมไม่ผ่านสักทีด่านนี้ยากมาก โอเค ด่านนี้ด่านที่11น่าจะยากน่าดู น่ายากมากนะครับ เราต้องผ่านให้ได้ มันผ่านไม่ได้ งั้นผมขอตัดภาพไปตอนที่ เฮ้ยอะไรอ่ะ มาเสร็จด่านนี้ก่อนนี่ครับผมผ่านด่านนี้ได้แล้วโหต้องใช้เวลานานมากเลย โอเคครับทุกคนรู้ไหมว่าผมผ่านได้ไงผมก็กด stop วิดีโอนะครับแล้วก็เล่น โอเค ด่านนี้ก็เป็นด่านให้ขึ้นกระโดดครับ โอเคเป็นแผ่นนะเป็นแผ่นสีตามต่างๆ ผมต้องกระโดด โอเคได้แล้วง่ายๆครับ เฮ้ย คนนี้เขาบอกว่าต้องเหยียบที่นอนเด็กขึ้นไปโอ้ยเด็กเขาจะไม่เด็กเขาไม่หนีเนี่ยเด็กมานอนตรงนี้เหรอเหยียบหน้าเด็กได้ไหมเนี่ย
โดนอะไรเนี่ย
มันใช่จังเลย
โดนอะไรเนี่ยเกือบตาย
หยิบเลย โอ้เหยียบหน้าเหยียบหน้าเหยียบหน้าเด็ก <laughs> โอเคผมก็จะมาเหยียบที่นอนเด็กเหยียบหน้าเหยียบหน้าไอเบนไปเลย โอเคเข้าไปครับจังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้ยเอ้าทำไมเหยียบมันนี้ไม่ตายอ่ะครับ เอ้ยทำไมเหยียบมันนี้ตายอ่ะ งงมากเลยทุกคน
วัวไหนอ่ะ
อ้าว อ๋อห้ามเหยียบอันนี้ ห้ามเหยียบอันนี้ครับอ๋อ เย้ เฮ้ย ห้ามเหยียบอันนี้มันอ้าวทำไมเพื่อนไม่ตายอ่ะอ๋อ ต้องเรียบเหยียบอ๋อ โอเคโอ้ยอ้าว เกิดอีกแล้ว ทำไมผมต้องผ่านให้ได้ ตัวต้องรีบเข้าไปจังหวะนี้วิ่งเข้าไป ต้องรีบวิ่งครับมันต้อง รีบวิ่งมันต้องรีบวิ่ง ผมต้องรีบวิ่งครับ ผมต้องวิ่ง เรียบวิ่งอะไรรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง ผ่านได้แล้วเอ้ยผมผ่านครับผมรีบวิ่งอ่ะ ห้ามเหยียบสีฟ้าเอ้ย ผมต้องมาเหยียบตุ๊กตาหมีตัวนี้ใช่ไหม โอ้โห ตุ๊กตาตัวหมีนี่โอ้โห น่ารักมากเลย ฉันขอเหยียบแกหน่อยนะตุ๊กตาหมี โอเค ได้อยู่ โอเค checkpoint เหมือนผมต้องมาเหยียบของเล่นเด็กนะครับเนี่ย โอ้มันเป็นรถไฟเลยนะเนี่ย กับรถธรรมดาแล้วก็รถไฟ จึ๊บจึ๊บ โอ้ยมาโดนตอนท้าย checkpoint ก่อน แต่ checkpoint ก่อน โอ้ checkpoint ไม่ก่อน ผมเลยต้องรีบเดิน ห้ามตายตอนท้ายห้ามตายตอนท้ายเด้อ ใครครับคนนี้เขาบอกว่าต้องไปประตูบานนี้ เฮ้ยหมอที่ไหน โอ้คนนี้เขาบอกว่าต้องมา ปีนเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ มันเป็นไม้เท้าอ่ะเป็นไม้เท้า โอ้ยากอยู่นะแบบมันผอมมาก โอ้ยากอยู่นะ โอ้ ยากอยู่นะเนี่ยโอ้ยสวัสดีครับที นี่ทีดีมาดูน้องผมด้วยนะครับ
จดหมาย
จดหมายอะไรอะทีดี
3 คน
โอ้ยโดนแล้วว่ะ อันนี้น้องผมมาคุยด้วยนะครับ
หัวหลุดเลย
เฮ้ยผมจะถึงด่านที่30แล้วโอ้โหผมดูนะผมจะได้เล่นไหม ผมจะเล่นเปล่าในวันนี้ไปนะ ไม่ได้ ต้องรอดให้ได้ โอเคผมต้องรอดให้ได้ เฮ้ยเจ้ย ถ้าเรา ผมทำไม่ได้ผมโกงไม่ได้ แบบนี้ห้ามโกงผมต้องเป็นคนซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์สุจริต โอ้ต้องห้ามโกงแบบนี้ จุ้ย เยอะได้แล้วครับ
ยัดไป
checkpoint
เหยียบไม่โดน
แล้วมันครับ อันนี้คนนี้เขาบอกว่าต้องเลือกเส้นสายเส้นหนึ่งทีดีคิดว่าอะไร
ที่ดีใส่กล้องว่าไหน
นี่ครับผมมีสูตร
กล้องผ่านไม่ได้
มันทำไม่ได้อะ
ซูมออกไปไกลๆ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมมั่วแล้วเนี่ยได้แล้วเหรอ
สีเขียว
สีเขียวสองอันแล้วก็น่าจะ
เงินสีแดง
ผมเลือกสีเขียวครับ
สีเขียว
อ้าว โอ้มันต้องทรงตัวให้ดีๆโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับผมเลือกสีเขียว
พี่ตีต่อไปพี่ตีถ่ายคลิปเล่นเมครับกับน้องนะ
ผมเลือกสีเขียวผมเลือกสีเขียวผมเลือกสีเขียว โอเคครับมันขอทายคิดก่อนที่คิดว่าสีอะไร
แดง
แดงเหรอ เอ้ยใช่แดงด้วย
เออ
เออเอา
<coughs> โดนน้ำพี
เอา เอา เอามาโผล่อีกนานนึงโอ้ต้องมาโดนน้ำพี่ครับ โอเคคนนี้บอกว่าเหมือนเราอยู่ในเฮ้ย คุณหมอคนนั้นไงกลายเป็นตัวใหญ่แล้วโอ้ที่ผมเจอ ผมต้องไปจัดการมันให้ได้นะครับผมที่จะออกจากบริวารด้านนี้ได้ ผมต้องทำให้ได้ ถ้าผมออกไปได้นี่ผมต้องไปหาพ่อแม่ผม ผมต้องออกให้ได้ผมชื่อเหลียมคุง
ผิดคนนั้นยูทูบเบอร์
โอเคเหลียมคุงจะพร้อมจะออกลง
เอาเหยียบแขนสิ
จิ๊บจิ๊บ
กระโดด
นี่พี่มีตัวละครเอ้ยผมตั้งชื่อตัวละครใหม่ได้แล้วตัวเนี้ยชื่อว่าเหลี่ยมคุงดีกว่า
หัวเหลี่ยมคุง
ใช่ใช่เรียกว่าเหลี่ยมคุง โอเคได้แล้ว โจ้ย
ตุ๋งตู
เฮ้ย อย่าตูนตูอะไรหรอก โอเคครับตอนนี้ผมต้องมา ผ่านในกระดานไม้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพิษมันจะมีพิษ มันจะมีพิษ โอเคผมจะใกล้ถึงหน้ามาแล้ว อย่าบอกนะผมต้องเข้าไปในตัวเหมือนที่คนที่เขาเล่นแบบ แต่ว่าแบบอะผมต้องเข้าตัวมันใช่ไหมตัวคุณหมอนั่นใช่ไหม เหมือนในแมปต่างๆที่จะเห็นคนยักษ์แล้วก็จะเจอ เอ้ยผมเล่นผมแบบไหนแน่น่ะ โอเค ผมต้องไปจัดการหมอหน้าบ้านนั้นให้ได้ ผมต้องเข้าตัวมันใช่ไหม น่าจะใช่นะครับเหมือนในแมปต่างๆทุกคนเขาก็ทำแบบนั้น ด่านนี้ไม่มีวันที่สุดหรอก โอเค โอ้ย จุ๊บโอเค คนนี้บอกต้องรีบขึ้นบันไดหามัน โอเค อ่ะ ผมว่าเลยต้องเข้าในตัวของมูลหมอ แบบต่างๆนี่เขามีตัวละครยักษ์ๆเนี่ยต้องเข้าไปในตัวนี้ เหมือนข้าวแกงกะหรี่เลยครับทุกคนนี่มันข้าวแกงกะหรี่แล้วเนี่ย คุณหมอเขากินข้าวแกงกะหรี่ด้วย ตอนนี้ผมอยู่ในท้องของคุณหมอนะครับ เฮ้ย คุณหมอเขากินซอมบี้ไปด้วยเหรอ <laughs> คุณหมอเขากินซอมบี้โอ้โห ไม่ใช่ซอมบี้น่าจะเป็นคนพยาบาลน่าจะเป็นคุณพยาบาลหรือเปล่า ให้โดนคุณหมอปีศาจนั่นยิง เหมือนเป็นอันนี้เป็นแบบเป็นโครงกระดูกเลยครับหมอตรงนี้
กระดูกสันหลัง
โอ้กระดูกสันหลังทำไมมันยาวขนาดนี้ ไปครับ
แล้วก็มีดาบไม้
โอ้โหกว่าจะถึง อะไรอ่ะไม่ อย่าบอกนะนี่คือรูตูด ใช่ไหม ใช่ไหมอ้าวทำไมผมตัวตายอ่ะ อ้าวมาโผล่อีกแมปนึง ผมได้ออกจากตูคุณหมอบ้านั่นได้แล้วนี่ โอเคครับอันนี้จะเป็นน้ำพิษนะ เอ้ยนี่ไม่ใช่น้ำพิษครับเป็นหญ้านะหญ้าพิษ โอเคผมอยู่ในสารลับเป็นพยาบาลนะ บอกจากพยาบาลนี้ได้แล้วไปโอเค นานมากเลย นาทีนี้โอ้อะ เราต้องผ่านนี่ได้ทุกคน ผมต้องเล่นให้ได้เพื่อที่จะให้คนดูเขาดูอย่าง เร็วๆ โอ้ยเฮ้ยโอ้โหเผลอมาเดิน เฮ้ยมันมีมดด้วยอ่ะหนานั้นมีมดด้วยนะครับ หนานี้ง่ายมากผมยังตายโอ้โห โอ้นี่จะบักแตงโม กระโดดกระโดดเอ้า กระโดดไม่ติดเอ้ากระโดดไม่ติดกระโดดไม่ติดโอ้โห ผมกระโดดแล้วผมยังตาย เหลืออีก3ด่านสุดท้ายครับ เหลืออีก3ด่านสุดท้ายครับ เหลืออีก3ด่านสุดท้าย เหลืออีก3โอ้ เหลือแค่3ด่านสุดท้ายเราต้องผ่านให้ได้ จึ๊บอุ้ย จึ๊บ เอ้าทำไมมันแพ้ตอนท้ายล่ะครับ ทำไมมันแพ้ตอนท้าย โอ้ย ด่านนี้ ก็โดนไม่ติดเลยอ่ะ จึ๊บ จึ๊บได้ละ จึ๊บได้แล้วครับ ต่อไปเหมือนเป็นด่านมดนะครับ นี่มันแอนแมนนี่เนาะ นี่มันมดแอนของแอนแมนนี่นะ การเหยียบของมันนี่มันน่าตัวแคบมากเลยนะ โอ้ยเหยียบข้างมันโอ้โหเหยียบขามัน เหยียบขามันยังเหยียบได้เอ้ยได้แล้ว มันกระโดดไม่ได้ ทำไมมันกระโดดไม่ได้ งั้นขอ stop แล้วก็ผมจะ ขอ stop ก่อนนะครับงั้นวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย